กำลังกายฟิตหุ่น
ขอจะโชว์เหรอคะพี่
โชว์ซิกแพค
อะไรนะ
จะโชว์ซิกแพคเหรอคะ
ยังครับผม
เห็นช่วงนี้พี่โจ้ฟิต
อ๋อพี่แข่งมอเตอร์ไซค์ครับก็เลยต้องออกกำลังกาย
อืมกับซิกแพคนี้คือความตั้งใจส่วนหนึ่งด้วย
มันก็มาพร้อมกับแบบกีฬาที่เราเล่นน่ะครับผมมันก็พยายามแบบว่า ลดน้ำหนักตัวเองเพื่อเพื่อมันจะได้มีแรงแข่งกับเขา
วัยขนาดนี้มันยากไหมคะกว่าจะแบบมันมา
ยากนะเพราะว่ายิ่งยิ่งมีอายุขึ้นมา ระบบเผาผลาญมันก็จะยากคือ นั่งเฉยๆหาวลมเข้าไปก็อ้วนแล้วอะ
เริ่มเริ่มจริงจังนานยังอะคะที่มาแบบ
แข่งมอเตอร์ไซค์ก็ประมาณปีกว่าแล้วครับ
แล้วเรื่องฟิตหุ่นล่ะเริ่มนานหรือยังเริ่ม
อะไรนะฮะ
เรื่องฟิตหุ่นนะคะเริ่มนานหรือยังที่แบบจริงจังเลย
คือจริงๆแล้วเริ่มแข่งมาครึ่งปีแล้วก็รู้สึกว่าสู้เขาไม่ได้ก็ ก็ต้องอาศัยวิทยาศาสตร์ทางการกีฬาเข้ามาช่วยก็คือเริ่มฟิตฟิตแล้วมันก็ดีอันดับมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
อันนี้ใช้เวลานานแค่ไหนคะถึงได้ซิกแพคคะ
จริงๆซิกแพคยังไม่มีหรอกครับมันก็เป็นเงาๆอะเนาะ คือคนมีซิกแพคจริงๆไม่มีความสุขสักเท่าไหร่นะครับมันจะหิวมาก
อ๋อ
มันมัน ถ้าเรามีอาชีพที่จะต้องใช้ร่างกายอย่างนั้นก็ อาจจะต้องทำเต็มที่แต่ว่าจริงๆเราไม่มีเราก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องมีซิกแพคหรือว่าอะไร
พอมันมีรู้สึกว่าตัวเองหนุ่มขึ้นไหมคะพี่โจ
รู้สึกว่าตัวเองหนุ่มขึ้นไหมอ่ะตัวเองยังหนุ่มอยู่ตลอดเวลา เอาตรงไหนมาแก่เนี่ย
หลายๆคนชมไหมคะแบบว่าพอเราฟิตหุ่นมาก
ไม่มีใครชมอะครับก็
ที่พี่โจ้โพสต์รูปก็อยากให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆด้วยใช่ไหม
ใช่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 ครับผม
เห็นพี่เจก็เข้ามาแบบว่าให้กำลังใจด้วย
ใช่ครับผม
อันนี้ตั้งเป้าไว้ไหมว่าแบบจะให้มันมีกี่แพ็คขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ตั้งเป้าเรื่องเรื่องหุ่นสวยสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ตั้งเป้าคงเป็นเรื่องผลการแข่งขันให้มันดีขึ้นมากกว่า
ช่วงนี้ออกกำลังกายอาทิตย์ละกี่วันคะพี่โจ
สามสี่วันครับต่ออาทิตย์
อย่างมอไซค์นี่จะไปแข่งแบบยังไงคะพี่
ก็ตอนนี้ก็เป็นระดับระดับระดับตำบลระดับมือใหม่ คืออันนี้แหละเป็นเป้าที่เราตั้งไว้คือให้ให้มันอยู่ในระดับมือใหม่ที่อันดับดีขึ้นเรื่อยๆได้
ประเภทการแข่งขันมันเป็นยังไงอะคะ
เขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ enduro ครับวิบาก enduro
อันนี้ไปไปไปเจอไปเปิดประสบการณ์ใหม่ได้ยังไงไปทิ้งไอเดียได้ยังไง
ก็เริ่มเริ่มจากขี่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปแล้วเพื่อนๆก็ลองชวนเข้าไปลองขี่มอเตอร์ไซค์ในป่าดูแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกดี
อันนี้
กับความปลอดภัยกับการแข่งขันแบบนี้ล่ะค่ะพี่โจ้มันปลอดภัย
ปลอดภัยครับเพราะว่าอุปกรณ์ป้องกันมันจะครบหน่อย ครบทุกอย่างที่ที่มี
ยัง เท่าที่ซ้อมที่แข่งมายังไม่เคยเจออุบัติเหตุอะไร
ก็เจอครับสามเดือนแรกก็เข้าสมิติเวชไปสามรอบ
คืออะไรคะยังไง
คือก็เป็นคนหักโหมอยากอยากจะเล่นให้มันเป็นไวก็พยายามให้มัน ยังไม่มีอะไรหัก
อาการหนักไหมคะที่เข้าโรงพยาบาล
ก็จะเป็นเรื่องข้อหลุดอะไรอย่างแบบว่า ฮะเจ็บบาดเจ็บทั่วไป
จริงๆไม่เราเรากลัวไหมคะพอมันแบบมีอุบัติเหตุบ่อยๆอะไรเงี้ยพี่
ไม่กลัวครับ เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มรู้ว่าต้องป้องกันตัวยังไงคือแรกๆไม่รู้ เลยเจ็บบ่อย
เหมือนอย่างพี่กอล์ฟฟักกิ้งก็เดี้ยงไปคนหนึ่งแล้ว
ก็ฟักกิ้งก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุทางการทำงานเนาะเวทีครับ
มันจะผลกระทบกับรายการที่พี่โจ้ต้องถ่ายด้วยมากน้อยแค่ไหน
ผลกระทบไม่มีจริงๆมีอย่างเดียวก็คือว่าอยากให้เขาหายไวๆนะครับ
และให้กำลังใจโทรไปเยี่ยม
ใช่ทุกคนก็ไปเยี่ยมเขาอยู่แต่ตอนนี้หนีไปเที่ยวอังกฤษอยู่ตกลงมึงป่วยใช่ไหม งานไม่ทำแต่เที่ยวได้
เห็นบอกว่าพักต้องพักตั้งเดือนหนึ่งแต่บอกต้องพักตั้ง
<laughs> ฮะ
ต้องพัก
เดือนหนึ่ง
มันไม่พักแล้วมันอยู่ลอนดอนครับ
รายการ
มันไปเที่ยวอยู่
งั้นกลับมาก็ถ่ายรายการต่อได้เลยเนาะ
ใช่
อ่ะเปลี่ยนเรื่องซิงเกิลหน่อยได้ไหมคะ
สภาพถามไปนิดเดียวพี่สภาพจิตใจเป็นยังไงคะตอนนี้นะ
เรียบร้อยนะ ขอบคุณมาก
สภาพสภาพจิตใจนิดนึงได้ไหมคะ
รีไวห้าศูนย์หนึ่งนี่ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณนะครับผม
ไม่เราไม่ไม่อยากพูด